อยากให้ใครมาซื้อเป็นพิเศษไหม
อยากให้พี่พิมพ์ริพายมาซื้อครับเพราะผมมาเป็นเป็นแฟนคลับตัวยงเพราะผมมาเป็นเป็นแฟนคลับตัวยงถึงพี่พิมพ์ไม่ซื้อไม่เป็นไรแค่พี่พิมพ์มาดูผมก็ได้กำไรแล้ว
ที่แปลงนี้นี่ถ้าใครสนใจนี่ โทรเบอร์คุณเปานี่ถ้าเกิดว่ามาดูที่จริงๆแล้วเนี่ย
ครับ ถ้ามาดูที่จริงๆเนี่ยโทรมาเพิ่มราคาได้เลยนะเพราะว่า
ฮะ มีด้วยเหรอมีแต่เขาโทรมาขอลด
<laughs> คือว่ามันติดถนนหลักจริงๆพี่แล้วก็
ติดถนนหลัก
คือเป็นวิวภูเขาเนี่ยแทบบ้านเราเหมือนจะอยู่อยู่บนภูเขาเลย
ใช่แต่ว่าภูเขาเนี่ยแทบจะจับมาวางก็โทรมาเพิ่มราคาได้เลย
ใช่ ใช่ครับโทรเพิ่มราคาได้เลย
ถ้าชอบใจเนี่ยเพิ่มราคาให้ได้เลย
<laughs> เนี่ยดูได้เลยครับเนี่ยน่าจะถนนเป็นถนนถนนหลัก
อ่า
แล้วก็เราไล่ระดับขึ้นมาตอนนี้เมื่อเราอยู่บนภูเขาเลย
เรื่องทางเข้าทางออกเนี่ยไม่ต้องมาซื้อใจกัน
ใช่ครับ ไอ้เรื่อง ไอ้เรื่องกันว่าด้วยคำพูดความมั่นใจเนี่ยไม่ต้องมาคุยกันแล้วเรื่องนี้ <laughs> ทางนู้นก็จุดเด่นก็คือจะมีสาธารณประโยชน์อีกนะครับฝั่งนู้น
<laughs> ฝั่งโน้นนะคะ
จะไปทางสาธารณประโยชน์อีก
ถ้าเกิดว่าเขาเพิ่มหลายแปลงนี้ลดได้อีกไหม
เพิ่มไร่แปลงเนี่ยลดให้ได้แน่นอนครับเพราะว่าเมื่อคนซื้อของเยอะ
อ่ามาคุยกัน
ไม่ใช่ซื้อของชิ้นเดียวเมื่อซื้อราคาเม่าไม่ได้ซื้อราคาแค่ว่าค่ายปีก
มาคุยกันแล้วเราก็ไม่ใช่พ่อค้าคนกลางด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับคุยกับผมผ่านผ่านผมโดยตรงคือผมเป็นเจ้าของเลย
เราเป็นเจ้าของที่เลย
ใช่ครับ
ตอนนี้นะคะเราสองคนก็อยู่ที่สวนนกฟาร์มม้านะคะซึ่งห่างจากแปลงที่ดินนะคะแค่ประมาณห้าร้อยเมตรนะคะวันนี้เราพาไปดูที่ดินแปลงสวยๆนะ
ครับ
เอส เค Land โครงการ
โครงการที่เก้าครับ
อ่าซึ่งอยู่ใกล้ๆนะคะกับสวนนกฟาร์มม้าเนี่ยแค่ประมาณห้าร้อยเมตรเท่านั้นไปเราไปดูกันเลย
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพี่ซาร่าแล้วก็
เปาครับ
วันนี้นะคะเราสองคนก็มาอยู่กันกับโครงการ เอส เค Land เหมือนเดิม
ใช่ครับ เอสเค Land เฟสเก้าครับ
โครงการนี้ เฟสเก้านะคะ
ใช่ครับ
ไปเลยเราไปดูข้างในเลย ตอนนี้ซ้ายมือแปลงนี้ก็ขายไปแล้วนะคะ
ใช่ครับติดจองเรียบร้อยครับห้าไร่ครับ
ห้าไร่ ติดจอง
ใช่ครับ
ก็ยังไม่เปิดโครงการก็จองไปเลยเพราะว่าเส้นนี้ก็ติดถนนหลัก
ใช่ครับ ติดถนนหลักข้างล่างเป็นวิวภูเขาครับ
ข้างหลังวิวภูเขาชัดๆเลย
ครับฮวงจุ้ยดีมากครับ
อ่า
อันนี้เป็นคือล่างภูเขาคือจะไม่มีการล้ม <laughs> หนักแน่น
<laughs> หนักแน่น
<laughs> ใช่ครับ
ดุดันไม่เกรงใจใคร
<laughs>
แล้วก็ขวามือของเราอันนี้ก็จะเป็นแปลงละหนึ่งไร่
ใช่ครับ ขวามือเป็นแปลงละล็อกละหนึ่งไร่ครับ
ล็อกละหนึ่งไร่นะคะ
ครับ ก็ติดถนนหลักเลยเนาะ
ติดถนนหลักเลย
ใช่ครับแล้วก็ราคาแค่ไร่ละสามแสนสองหมื่นบาทเอง
สามแสนสอง
ใช่ครับติดถนนหลักวิวภูเขาเลย
มาซอยแปลงละหนึ่งไร่ด้วย
ใช่ครับซอยแปลงละหนึ่งไร่หนึ่งไร่
แปลงละหนึ่งไร่นี้มีทั้งหมดกี่แปลงคะ
มีทั้งหมดสิบเก้าแปลงครับ
สิบเก้าแปลงด้วยกันนะคะในโครงการนะคะก็สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจเราฝากเบอร์โทรเลย
ใช่ครับ เบอร์โทรของผมเป็นเบอร์ส่วนตัวเลยนะครับ
เพราะ เบอร์ส่วนตัวเลยนะ
ศูนย์เก้า ใช่ครับ
แล้วไม่ส่วนตัวมีไหม
<laughs> ไม่มีครับ
ไม่มีเอาเอาส่วนตัวก็ได้ส่วนตัว
<laughs> เอาส่วนตัวดีกว่าคือโทรกันห้ากันได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย
<laughs> ได้ได้เบอร์อะไรคะ
ศูนย์เก้าแปด เก้าเก้าหก หนึ่งห้าสี่สามครับ
หนึ่งห้าสี่สามนะคะก็ติดต่อคุณเปาโดยตรงเลยโทรมาจีบได้ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ ได้ครับผมยังโสดอยู่
นี่ <laughs> อันนี้ก็ยังเป็นแปลงสิบเก้าไร่อยู่นะคะ
ครับ ใช่ครับสิบเก้าไร่
ก็เปิดตัวอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นเท่านั้นนะคะ
ครับ สามแสนสองติดถนนหลักเลยครับ
ติดถนนหลักอันนี้ถนนอะไรคะด้านหลังเราเนี่ย
ใช่ครับ เป็นถนนเส้น อำเภอเลาขวัญเข้าสู่อำเภออู่ทองครับ
อ่าเส้นเส้นด้านหลังของเราก็ทะลุออกได้หลายทางนะคะ
ใช่ครับ เป็นถนนหลักจริง
ก็ถ้าไปทางด้านซ้ายมือเราก็จะออก
ๆซ้ายมือจะไปอำเภอเลาขวัญครับ
เลาขวัญด่านช้าง
ใช่ครับ เลาขวัญด่านช้างไปหนองปือ
อ่า ถ้าไปทางขวาทางนี้
ทางขวานี่ไปเมืองกาญไปกาญจนบุรีไป
ไปเมืองกา ญอ่า
อำเภออู่ทองเข้าสุพรรณ
เข้าสุพรรณเลย
เข้ากรุงเทพครับ
ก็ที่นี่ก็อยู่ห่างจากกรุงเทพก็ประมาณ
ประมาณฮะจากนี้ไป เซ็นทรัลเวสเกตประมาณหนึ่งร้อยสิบกิโลครับ
ร้อยสิบกิโลเท่านั้น
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าก็ขับ
คมนาคมสะดวกพี่
สะดวกมาก
ใช่ครับ
อันนี้ก็เริ่มแปลงแรกนะคะ
แปลงแรกคือทาง
สามไร่
ใช่ครับสามไร่
สามไร่นะคะด้านซ้ายมือของเราก็จะเป็นแปลงสามไร่สามไร่
ครับ ใช่ครับฝั่งนู้นก็จะเป็นทางสาธารณประโยชน์เหมือนกัน
ก็คือติดถนนสองด้านเลย
ใช่ครับติดถนนหลักสองด้าน
มีถนนหลักสองด้านเลยถนนในโครงการนี่กี่เมตรคะ
ครับ ถนนคงในโครงการหกเมตรครับ
หกเมตรนะคะ
ตลอดทางแปลงและก็ยกเป็นสาธารณประโยชน์เรียบร้อยครับ
อ่ายกเป็นสาธารณประโยชน์เรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ ไม่ ไม่มีปัญหาเรื่องที่ตาบอดแน่นอน
แล้วก็น้ำไฟเป็นไง
น้ำไฟเข้าแน่นอนครับเข้าก้อนโอนแน่นอนเลย
เข้าก่อนโอนแน่นอนเลย
ใช่ครับ ก้อนโอนก็ถ้าไฟไม่เข้าน้ำไม่มาก็ไม่ต้องโอนเลยครับ
ไม่ต้องโอนคืนเงิน
ใช่ครับคืนเงินคืนมัดจำเลย
อ่าก็คือเข้าแน่นอนการันตีด้วย
ใช่ครับ การันตีด้วย เอส เค Land ตอนนี้ไปเฟสที่สิบแล้วครับ
<laughs> เป็นไปไปไปเฟสที่สิบแล้วนะคะ
<laughs> ใช่ครับ
อันนี้ก็จะเป็นแปลงสามไร่นะคะ
ใช่ครับเป็นนี้ตรงนี้เป็นแปลงสามไร่ครับ
แปลงสามไร่
ใช่ครับ
ก็แปลงสามไร่นี่เปิดอยู่ราคาเท่าไหร่คะ
แปลงสามไร่เปิดที่ราคาสามแสนห้าหมื่นบาทครับ
ต่อไร่นะ
ใช่ครับต่อหนึ่งไร่
สามแสนห้าหมื่นบาทต่อหนึ่งไร่นะคะ
ใช่ครับ ใช่
มีด้วยกันกี่แปลงคะ
แปลงสามไร่ตอนนี้มีด้วยกันประมาณหกหก
หกแปลง
ใช่ครับ
หกแปลงรวมแปลงท้ายยัง
รวมแปลงท้ายเป็นเจ็ดครับ
อ่ารวมแปลงท้ายเป็นเจ็ดแปลงนะคะแปลงสามไร่มีเจ็ดแปลง
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็มีแปลงหนึ่งไร่นะคะอีกสิบเก้าแปลงด้วยกันนะคะ
ใช่ครับ
ถ้าเกิดว่า ท่านผู้ชมคนไหนนะคะที่ดูเนี่ยก็คือภาพที่เราถ่ายตอนนี้เป็นภาภาพภาพเหตุการณ์จริงนะ
ใช่ครับเป็นแพทย์การจริงๆเลย
อ่ะ ภูเขาที่เห็นด้านหน้าเนี่ยก็คือภูเขาจริงๆไม่ได้ตัดต่อนะคะไม่ได้โฟโต้ช็อป
ครับ ใช่ <laughs>
เรายกมาวางไม่ได้นะภูเขา
ไม่ได้ครับ ภูเข้าเนี่ยมีตังเป็นพันล้านหมื่นล้านก็ซื้อไม่ได้นะ
อ่ะซื้อไม่ได้เหรอ
ซื้อไม่ได้ครับเพราะว่ามันไม่ใช่ของเรา
มันไม่ใช่งานเชงเม้งนะ
<laughs> ใช่ครับ
ที่จะซื้อภูเขาไป
<laughs> แล้วก็บรรยากาศแบบนี้วิวแบบนี้แล้วเราก็มานั่งกินกาแฟตรงนี้พี่คิดดูจะฟินแค่ไหน
อ่า ฟินมาก อ่าที่นี่อยู่ตำบล
ที่นี้อยู่ตำบลเลาขวัญครับอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรี
จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ
ใช่ครับจากตรงนี้ไป เซเว่นซีเจโรงพยาบาล
อ่ะ
อำเภอเลาขวัญ และตอนนี้ปตทกำลังจะสร้างครับ
ไปเซเว่นไปซีเจนี่ประมาณกี่กิโลคะตรงนี้
ประมาณห้ากิโลครับ
ประมาณห้ากิโล
ใช่ครับ
ไปมีอะไรอีกนะ
ก็มีพวกโรงพยาบาล
โรงพยาบาลใกล้ๆนะคะโรงพยาบาลเลาขวัญ
ใช่ ครับ ใช่ครับสถานีตำรวจ
สถานีตำรวจเลาขวัญนะคะก็ห่างประมาณไม่ถึงสิบกิโล
อำเภอเลาขวัญ ไม่ถึงครับประมาณจากนี้ไปก็ประมาณห้า ห้าถึงหกกิโลครับ
โรงเรียนแถวนี้
ครับ โรงเรียนแถวนี้ก็จะมีโรงเรียนภูบอล
โรงเรียนผู้บอลแล้วก็วัดผู้บอลนะคะ
ใช่ครับ วัดภูบอลครับ
ที่เราเห็นตรงนี้ด้านขวามือของพี่ซาร่านะคะก็คือวัดผู้บอลนะคะก็อยู่ใกล้ๆแบบนี้เลย
ครับ
ก็ สาธารณูปโภค สำหรับพื้นที่ตรงนี้นะคะครบมากเลยทีเดียว
ใช่ครับถือว่าเป็นกึ่งกลางเลย
ก็คือ พื้นที่ตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะทำธุรกิจ ได้นะคะพี่ซาร่าแนะนำว่าถ้าเรามาทำธุรกิจคาเฟ่เหมาะเนาะแถวเนี้ย
เหมาะอยู่ครับเพราะว่าวิวภูเขา
วิวภูเขา
แล้วก็ติดถนนหลัก
รีสอร์ทก็เหมาะ
ใช่ครับรีสอร์ท
ถ้าสำหรับคนที่จะทำ เอ่อพูลวิลล่าแถวนี้ก็ ยังไม่ค่อยมีนะ
ทำได้ครับเพราะว่าไม่มีเลยตอนนี้โรงแรมในอำเภอตัวตัวอำเภอเลาขวัญอ่ะเต็มตลอดเสาร์อาทิตย์อ่ะ
อ่า อืมเพราะว่าใกล้ที่เที่ยวเยอะเหมือนกัน
ใช่ครับ
ที่เที่ยวแถวนี้มีอะไรบ้างนะ
ที่เที่ยวแถวนี้ก็จะเป็นเนี่ยครับคาเฟ่สวนนกฟาร์มม้า
อ่า
แล้วก็จะเป็นในตัวอำเภอเราอำเภออู่ทอง
อำเภออู่ทอง
ก็จะเป็นวัดเข้าทำเทียมวัดเข้าดีสลักรอยพระพุทธบาท
อืม
แล้วก็จะเป็นแบบคาเฟ่นี่เยอะมากพูดวันนี้ไม่จบเลย
คาเฟ่นี่มีหลายที่เลยนะคะ
<laughs> ครับ ใช่ครับใช้
แล้วก็ที่นี่ก็ยังใกล้ด่านช้าง
อย่างไกด์ดันช้างครับ
อ่าก็ที่เที่ยวด่านช้างก็เยอะนะคะ
ใช่ครับเป็นเป็นเขื่อนกระเสียว
อ่าลำตะเพินขี้
ลำปางอุ้ง
ปางอุ๋ง
ใช่ครับ
หุบเขาว
หุบเขาวงอีกพุเตย
ง อ่าก็ถ้ามาถ้ามาดูที่ก็สามารถที่จะแวะไปเที่ยว
ใช่ ครับ ตรงนี้ก็ยังตรงนี้ก็มาเป็นล็อกซ้ำไร
ได้ อ่านี่ล็อกสามไร่นะคะ
ใช่ครับ ครับตรงนี้คือใช่
ที่แปลงนี้พิเศษตรงที่ถมไว้แล้ว
ใช่ครับท่มไปแล้ว
ถมไว้แล้วนี่เปิดราคาเท่าไหร่คะ
เปิดเท้ากันครับเปิดที่
เท่ากันด้วย
ใช่ครับ ไล่มาซ้ำเส้นหาครับตรงเนี้ย
สามแสนห้า
ใช่ครับสิ้นสุดที่แปลงตรงนี้คือคือว่าตรงเนี้ยซึ่งจะลึกหน่อยแต่คือเป็นพื้นที่ที่ว่าท่มแล้วปลูกบ้านได้เลย
แล้วก็ถมให้ด้วย
ใช่ครับ
ก็คือไม่ต้องทำอะไรเยอะแล้วมาถึงก็ยกบ้านน็อกดาวน์มาวางได้เลย
ใช่ ใช่ครับยกบ้านนกดาวมา
ถ้าไม่มีที่ซื้อบ้านน็อกดาวน์ทำไง
ติดต่อผมได้ครับ <laughs> พอดีเพื่อนน่ะรับทำกันอยู่ครับ
<laughs> อยากทำบ้าน
ครับอยากทำบ้านก็
มีช่าง
มีช่างให้จะเม่าเป็นรายวันหรือจะเม่าเป็นแบบครบจบเลยก็ได้ครับ
อ่าล้อมรั้วเรามีบริการให้เรียบร้อย
ใช่ครับเป็นคนงานที่บ้านเองเดี๋ยวแล้วผมก็ควบคุมดูแลเองทุกอย่าง
อ่าที่แปลงนี้นี่ถ้าใครสนใจนี่ โทรเบอร์คุณเปานี้ถ้าเกิดว่ามาดูที่จริงๆแล้วเนี่ย
ครับ อืม ถ้ามาดูที่จริงๆเนี่ยโทรมาเพิ่มราคาได้เลยนะเพราะว่า
ฮะ มีด้วยเหรอมีแต่เขาโทรมาขอลด
<laughs> คือว่ามันติดถนนหลักจริงๆพี่แล้วก็
ติดถนนหลัก
คือเป็นวิวภูเขาเนี่ยแทบบ้านเราเหมือนจะอยู่อยู่บนภูเขาเลย
ใช่แต่ว่าภูเขาเนี่ยแทบจะจับมาวางก็โทรมาเพิ่มราคาได้เลย
ใช่ ใช่ครับโทรเพิ่มราคาได้เลย
ถ้าชอบใจเนี่ยเพิ่มราคาให้ได้เลย
<laughs> เนี่ยดูได้เลยครับเนี่ยน่าจะตรงนู้นเป็นถนนถนนหลัก
อ่า
แล้วก็เราไล่ระดับขึ้นมาตอนนี้เมื่อเราอยู่บนภูเขาแหละ
เพราะว่าที่ตรงนี้นะคะสวยแล้วก็ที่แบบนี้ค่อนข้างที่จะหายากนะคะ
ใช่ครับ
แต่เมื่อกี้ก็หยอกกันเล่นนะคะก็คือถ้ามาดูแล้วชอบจริงๆเนี่ยคุยราคาได้ไหม
<laughs> ครับ คุยได้ครับต่อรองได้ครับ
คุยได้ต่อรองได้
พวกปัญหาเรื่องทุกอย่างครับคุยได้ทุกเรื่องจะเงินไม่พอไม่สะดวกเรื่องเงินจะผ่อนชำระเป็นสักประมาณสามสี่เดือนเนี่ยได้เลย
ได้ อ่า
ใช่ครับ จองวันนี้ก็เข้าเข้าใช้พื้นที่ได้เลย
เขาใช้พื้นที่ได้เลย
ครับขุดบ่อล้อมรั้วสร้างบ้าน แล้วก็เรื่องการปรับที่ปรับอะไรเนี่ยครับ
ก็คือทำทำให้หมด
ได้ครับทำได้หมด
แค่บอกมา
<laughs> ครับ ตรงนี้ก็ยังเข้ามาอยู่ที่สามไร่
สามไร่นะคะที่แปลงนี้ก็ยังเป็นสามไร่อยู่
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็ไร่ละ
ไร่ละสามแสนสามครับ
สามแสนสามแสนสามนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็นแปลง
ตรงตรงตรงนี้ก็จะจะมาเป็นลอกสามไร่เหมือนกันแหละ
แปลงละสามไร่นะคะเพราะว่าแปลงหนึ่งไร่มันจะสิ้นสุดตรง
ใช่ครับ ตรงนี้เลยครับตรงเนี้ย
อ่าตรงนี้นะคะ
ใช่ครับสิ้นสุดตรงนี้
ตรงป้ายที่มีธง
ใช่ครับ
เอส เค Land ด้านหลังนะคะตรงนี้ก็จะสิ้นสุดแปลงหนึ่งไร่แล้วก็จะเป็นสามไร่สามไร่
สามไร่สามไร่ครับ
แล้วก็แปลงด้านหลังก็เป็นสามไร่
ก็จะเป็นสามไร่ครับ
สองแปลงไหมคะด้านหลัง
ซ่องแปลงครับ
สองแปลงนะคะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพี่ซาร่าจะขึ้นผังให้ดูอีกทีนึงนะคะ
ตรงเนี้ยถึงว่าจะเป็นแปลงข้างล่างก็จริงแต่คือความสวยสวยมากันนะ
สวยมาก
ใช่ครับถึงจะเป็นข้างล่างก็จริงเป็นล่างโครงการแต่ความสงบความที่ว่าเป็นส่วนตัวจริงๆมองกันดีๆเมื่อเรากินกาแฟอยู่เข้าใหญ่
ใช่ อ่าแล้วก็ถนนเนี่ย
<laughs> ใช่ครับ
คือมันไม่ได้ลำบากอ่ะ
ไม่ลำบากพี่คมนาคมสะดวก
มันไม่ได้เป็นที่ตาบอด
ใช่ไปได้เป็นที่ตาบอด
แล้วก็ที่ตรงนี้ยกเป็นสาธารณะหรือยัง
ยกเป็นสาธารณะเรียบร้อยแล้วครับสาธารณะกว้างหกเมตร
เรียบร้อย เป็นเป็นถนนสาธารณะนะคะกว้างหกเมตรก็คือถ้าเกิดว่าเรามาซื้อเนี่ยเรา
ครับ
ไม่ต้องทะเลาะกับใครแล้ว
ไม่ต้องทะเลาะครับ
เรื่องทางเข้าทางออกเนี่ยไม่ต้องมาซื้อใจกัน
ใช่ครับ ไอ้เรื่อง ไอ้เรื่องกันว่าด้วยคำพูดความมั่นใจเนี่ยไม่ต้องมาคุยกันแล้วเรื่องนี้ <laughs> ทางนู้นก็จุดเด่นก็คือจะมีสาธารณประโยชน์อีกนะครับฝั่งนู้น
<laughs> ฝั่งโน้นนะคะ
จะเป็นทางสาธารณประโยชน์อีก
ถ้าเกิดว่าเขาเพิ่มหลายแปลงนี้ลดได้อีกไหม
เพิ่มไร่แปลงเนี่ยลดให้ได้แน่นอนครับเพราะว่าเมื่อคนซื้อของเยอะ
อ่ามาคุยกัน
ไม่ใช่ซื้อของทีเดียวเมื่อซื้อราคาเม่าไม่ได้ซื้อราคาแค่ว่าค่ายปีก
มาคุยกันแล้วเราก็ไม่ใช่พ่อค้าคนกลางด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับคุยกับผมผ่านผ่านผมโดยตรงคือผมเป็นเจ้าของเลย
เราเป็นเจ้าของที่เลย
ใช่ครับ
ที่แปลงนี้นี้หันหน้า
ทางเนี้ยคือจะหันหน้าไปทางนี้คือทิศเหนือครับ
ทิศเหนืออ่ะสมมุติว่าเราหันหันนี้ดีกว่า
ใช่ครับ ครับ
เราหันหลังไปท้ายแปลง
ครับ
ก็คือทางซ้ายมือ
ใช่ครับซ้ายมือจะเป็นทิศเหนือ
ทางมือทางซ้ายมือของเราจะเป็นทิศเหนือนะคะขวามือก็ทิศใต้
ครับ ทิศเหนือ ใช่ครับใต้
ด้านท้ายแปลงที่ดินก็คือแปลงตะวันออกนะคะ
คือตะวันออกครับ ใช่ครับ
แล้วก็ด้านหลัง
ทางนี้จะไป
ที่เป็นถนนใหญ่นะคะ
ตะวันตก
ก็เป็นทิศตะวันตก
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยที่ของเราส่วนใหญ่เนี่ยก็จะหันหน้าไปทางทิศเหนือกับทิศใต้
ใช่ครับ
อ่าซึ่งเป็นทิศรับลมนะคะ ถ้าสร้างบ้านเนี่ยก็น่าจะเหมาะ เหมาะมากๆ เพราะว่ามันเป็นทิศรับลมนะคะ ลมจะดีมาก ตอนนี้เราก็อยู่ท้ายที่นะ ท้ายที่นี้ก็เป็นแปลงสามไร่สองแปลง
ใช่ครับ เป็นสามไร่ครับซ่องแปลง
เปิดราคาเท่าไหร่คะแปลงท้าย
เปิดเปิดราคาไว้สามแสนสองแต่ถ้ายกหมดเนี่ยผมเหมาสามแสนผมก็ค่ายแหละ เพราะว่าผมไม่ต้องผ่านใคร
ผ่านได้ด้วย
<laughs> ตรงเนี้ยไม่ไม่ต้องผ่านใครเลยผมมือห้องโครงการเอง
ก็คือคุยได้
ใช่ครับ คือถนนเส้นเนี่ยจะมาสิ้นสุดแค่แค่ตรงนี้
แต่ว่าถ้าถ้าดูที่แล้วมาชอบจริงๆ ก็มาต่อรองกันหน้าแปลงได้
มา ใช่ครับมาต่อรองนะแปลง
อ่า
ลูกค้าเคยโทรมาว่า เออพี่ราคาเท่านู้นเท่านี้ลดได้ไหมอะไรได้ไหมต่อรองกันมาเลยผมก็ไม่แน่ใจว่าวิวผมสวยมากหรือเปล่าหรือกล้องผมดีก็ไม่รู้แต่ก็ต่อทางโทรศัพท์มาเลย
อืม <laughs> อยากให้ดูอยากให้มาดูที่จริง
<laughs> ใช่ครับ อยากให้มาดูก่อนครับไม่อยากให้มาดูพื้นที่จริงไม่จำเป็นต้องซื้อโครงการผมก็ได้โครงการเยอะแยะมากเลยแถวเนี้ย
ๆอ่า อ่า เพราะว่า
มาดูก่อน
สำหรับคนที่อยากดูที่ดินนะคะ พี่ซาร่าก็แนะนำว่าให้มาดูที่จริงๆก่อน ว่าเราชอบจริงไหม
อืม
ใช่ไหม
ใช่พี่มาดูดินก่อน
อ่า มาดู
มาดูดินดูวิวดูอากาศว่ามีฟาร์มมีโรงโม่ไหมอะไรเงี้ยครับ
มาดูเจ้าของโครงการด้วย ว่าเขาใจดีจริงๆไหม
<laughs> ครับใช่
ลองมาคุยกันดูก่อน ที่แปลงนี้เนี่ยมันเคยน้ำท่วมไหมคะ
ที่แปลงเนี้ยน้ำไม่ท่วมแน่นอนครับเพราะเป็นที่เหมือนตั้งอยู่บนภูเขาเลยใช่ครับ
ติดเขาเลย วิวเขาชัดๆแบบนี้เลย
<laughs> ใช่ครับ
แล้วที่แปลงนี้ฐานะที่เป็นผู้จัดเนี่ย
ครับ
คิดว่าเหมาะกับใครบ้าง
ฐานะที่เป็นผู้จัดนะครับผมว่าแปลงเนี้ยคือได้ทุกรูปแบบเลย
ได้ทุกอย่าง
จะเป็นว่าบ้านผักตากอากาศเป็นที่ว่าไม่เปรี้ยว แล้วก็เป็นว่าคือเราสามารถเอาคนที่ว่าคนมีอายุคนอะไรมาอยู่ได้ครับเพราะว่าคมนาคมสะดวกโรงพยาบาลใกล้
อ่า
แล้วก็คือแล้วก็ที่แบบค่ายแบบผู้อาสร้างแหละคือแบบเป็นที่เก่งกำไรดีมากเพราะเป็นที่ติดถนนหลัก
โคกหนองนาก็ได้
ใช่ครับเป็นโคกน้องนาหรือจะทำเป็นแบบว่าเป็นบ้านโมเดลเป็นอะไรก็ได้ครับ
คนขายสินค้าออนไลน์ก็สามารถทำได้เพราะว่าสายอินเทอร์เน็ตมีแล้ว
ใช่ครับ ส ใช่ครับ
อยากให้ใครมาซื้อเป็นพิเศษไหม
อยากให้พี่พิมพ์ริพายมาซื้อครับเพราะผมมาเป็นเป็นแฟนคลับตัวยงถึงพี่พิมพ์ไม่ซื้อไม่เป็นไรแค่พี่พิมพ์มาดูผมก็ได้กำไรแหละ
เพราะ อันนี้ก็เราพูดกันหลังไมค์นะคะ เมื่อกี้ว่าเขามีใครเป็นแฟนคลับนะคะ
<laughs>
น้องก็บอกว่าน้องมีพี่พิมพ์
ใช่ครับ
รีพายนะคะ เป็นเป็นไอดอลของเขา
ใช่ครับพอพี่พิมพ์เป็นพอพอพี่พิมพ์เป็นไส้แบบไส้แข็งอะผมชอบ
อ่า อยากให้มาดูแค่มาดู
ใช่ครับแค่มาดูก็กำไรแล้วไม่ต้องซื้อแล้วครับ
แล้วบริการหลังการขาย
ครับเรื่องบริการร่างการค่ายเนี่ยผมอะ
มีอะไรบ้าง
service ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนเพราะผมเป็นชอบเป็นผู้ให้มากกว่าเป็นผู้รับอีก
เกินร้อยเลย
ใช่ครับเพราะมันสบายใจครับไม่ต้องไปว่างอะไรกันด้วยเป็นผู้ให้สบายใจที่สุด
อืม น้ำไฟมาถึงแน่นอน
ใช่ครับน้ำไฟมาถึงแน่นอนก้อนโอน
อยากให้ช่วยอะไรบอกได้เลย
ใช่ครับได้ทุกเรื่องครับเพราะว่าคน
หรืออยากจะเพิ่มราคา
เรียกโทรมาเพิ่มราคาก็ได้ยินดีเลยครับข้อเสนอนี้
เอาจริงปะเนี่ย
<laughs> ก็ถ้าโทรมาเพิ่มผมก็เอาจริงอะ <laughs> แต่ก็มีแค่คือไม่มีเพิ่มแน่นอนมีแต่จะลดให้ครับลดแลกแจกแถม
เอาจริงนะคะเอาจริง ไม่มี service charge นะคะแล้วก็อยากให้ช่วยเรื่องอะไรก็อย่างที่คุยกันในคลิปเลยสามารถที่จะบอกปรึกษากันได้
ใช่ครับ เรื่อง ใช่ครับ ใช่
งบไม่พอเงินไม่พอคุยได้ทุกเรื่อง
ครับ
สำหรับคนที่สนใจนี่สามารถนัดดูที่นี้ใช้เวลายังไง
ใช้เวลาแค่ไม่เกินหนึ่งวินาทีผมก็ถึงแล้วครับ
<laughs> ทำไมไวจังอ่ะ
<laughs> คือคนพื้นที่ครับอยู่แถวนี้อยู่แล้ว
อยู่แถวนี้อยู่แล้วนะคะ
วนเปลี่ยนสิบโครงการเนี้ยขี่ผ่านทุกวัน
ก็คือถ้ามาเนี่ยก็คือเข้ามาดูได้เลยแล้วก็โทรกิ้งเลยเป้าอยู่ไหนอย่างนี้ได้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ <laughs> ได้เลยครับเพราะว่าสิบโครงการเนี่ยผมขี่รถผ่านทุกวัน
เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยอยู่สูงจากระดับน้ำทะเลเนี่ยหกสิบเมตรเลยนะคะถ้าเกิดว่ามาแล้วไม่เชื่อยังไงเนี่ยเปิดแอปเช็คได้เลย
ใช่ ใช่ครับ
เปิดแอปเช็คได้เลย
ไม่ต้องเปิดแอปหรอกครับแค่ดูด้วยสายตาเราก็พอแล้ว
<laughs> ว่าอยู่ติดเขามากๆโอเค
ใช่ครับ เป็นพื้น
ก็ฝากไว้ด้วยละกันสำหรับที่ดินแปลงนี้เบอร์โทรอีกรอบนึง
ครับ เบอร์โทรผมเป็นเบอร์ส่วนตัวผมเลยครับศูนย์เก้าแปดเก้าเก้าหกหนึ่งห้าสี่สามครับ
สำหรับวัยรุ่นที่อยากไลน์
ใช่ ครับถ้าอยากไลน์ห้าผมก็เป็น ไอ ดี ไลน์ผมก็ได้ ศูนย์แปดสี่ครับ ห้าสามสามเก้าสี่สองเจ็ดครับ
อ่าหรือว่าติดต่อทางเพจ
ใช่
Facebook ก็ได้นะคะก็คือชื่อเพจว่า
ที่ดินราคาถูกวิวภูเขาครับ
หรือว่าจะคอมเมนต์ใต้ YouTube ก็ได้นะคะพาดูที่หรือว่าทัก inbox ใน Facebook ของพี่ซาร่ามาก็ได้นะคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับที่ดินสวยๆแปลงนี้แล้วก็ฝากถึงพี่พิมพ์ไหม
ฝากถึงพี่พิมพ์หน่อยครับให้เขามาดูหน่อย
พี่พิมพ์
ไม่ <laughs> ไม่ซื้อไม่เป็นไรครับแค่พี่พิมพ์ดูกำไรกำไรถือว่าเป็นกำไรผมแหละ
<laughs> ถ้าเกิดมาแล้วก็ไลฟ์สดให้ด้วยนะ โอเคสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย
<laughs> ครับ ครับ